ไก่ไหม้หมดแล้วออกไปแล้วพี่ ดีไม่เอาสันตีกูนะ ไป โดนกันแน่ โดนกัน ตรงนี้ตรงไหนดีวะตรงนี้ดีกว่าไหม มานี่ลูกมานี่ ไปไหนวะเฮ้ย มานี่ โอ้โหกูจะไปไงวะ มานี่ลูกมา พอแล้วครับกูเหนื่อย โอ้โห react ไม่ยังพุ่งชนเมื่อกี้ อยากรู้สิครับวันนี้พวกผมมาทำเมนูอะไร ไปชมกันครับ ผมจะมาทำไก่อบฟาง เราดูกรรมวิธีการทำเลยนะครับ อันนี้ก็เครื่องปรุงนะครับ เครื่องเคียงวันนี้ก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรวะ ข่านะครับ ข่านะครับ โทษทีครับ อันนี้เขาเรียกตะไคร้ มันจะอร่อยป่าวะเนี่ย อันนี้ตะไคร้นะครับ อันนี้เขาเรียกใบมะกรูดนะครับผม อันนี้เรียกขิง
อันนี้เรียกขิง
ข่าโทษข่านะครับ การทำวิธีอร่อยไม่อร่อยแต่วันนี้ผมว่าอร่อยแน่เลยเชฟยุทธมาเอง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเอาล้างข่าอะไรล้างตะไคร้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ให้มันสะอาดดูนะครับ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่น แมงวันเยอะจริงๆเยอะเล่นดิกแล้วคณะไหนเนี่ยหาเข้าไปแมงมาทำกับข้าวครับ ใส่แล้วนะครับปุ๊บ ใบมะกรูด เครื่องต้องถึงนะครับ ถ้าเครื่องไม่ถึงนี่ จะไม่อร่อยเลย อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะพริกไทยเม็ดนะครับตายแล้ว ทีมงานกระเทียมไม่มีนะครับ มันต้องใส่กระเทียมด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็ได้ครับผมอร่อยอยู่แล้วนะครับโปรดติดตามนะครับ EP แรกถ้าดีนะจะมี EP ต่อไปถ้าไม่ดีผมก็ขออภัยด้วยแต่ผมว่าดีแล้วเนี่ยตั้งใจการทำงานมากนะครับ เราต้องตามให้ละเอียดนะครับ ทำเสร็จแล้วปุ๊บหยิบไก่มาอันนี้ไม่ใช่แมงวันนะแมงทีครับเยอะหลายหลายตัวเหลือเกินนี่นะครับ ถ้าไปที่ร้านให้เขาแหวกเครื่องในออกนะครับแล้วเราก็มือต้องล้างก่อนนะครับไม่ใช่ไปเข้าไปปัสสาวะแล้วก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ออกมาใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพวกเขาบอกจะเค็มนะครับนี่นะครับการทำ เราต้องยัดเครื่องเข้าไปนะครับแล้วก็ยัดปึ๊บ นะครับ จบเดี๋ยวจะไม่เห็น ต่อไปนะครับเราก็ใช้เครื่องปรุง
แล้วนี้ต้องใช้เย็บด้วยนะ
เย็บด้วยครับ
จะหลุดออก
ทำเองไหมนะครับลูกพี่ตึงตึงจ้อ ให้โปรดิวเซอร์ทำเองกู
เย็บไม่เข้า
ทำไมฮะ มันไม่แหลมอ่ะลูกพี่
เอาขวดยัดตูด
ลูกพี่ต้องมาช่วยทำ <laughs> รายการอาหารขอขอบคุณสปอนเซอร์แล้วนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของน้องพอนะครับแล้วก็น้ำจิ้มไก่ตาน้องพอนะครับสปอนเซอร์ รูปนะครับรูปแรงๆครับไม่ต้องไปกลัวมันเจ็บนะครับผม
พริก
พริกไม่ได้มีเนี่ยครับพี่พริกอ๋
ไม่ใช่พริกไก่
อโทษทีครับ นี่นะครับเราก็เอาไก่มาใส่อย่างนี้ นี่นะครับผมจะหั่นให้ดู ไม่ใช่ผมหั่นอย่างนี้นะไม่ใช่นะครับนี่ผมจะหั่นไก่นะฮะปึ๊บนี่นะครับแล้วเอาไก่ใส่ในขวด แล้วก็เอาน้ำเราไปดูการเอาไก่อบฟางเลยนะครับตามไปชมครับ นี่ก็เที่ยงแล้วแม่ยังไม่เอากล่องข้าวมาให้เลย ไม่ใช่กล่องข้าวน้อยข้าวแม่นะครับเราต้องดูนะครับการขุดหลุมว่าลึกขนาดไหน โทษทีครับกว้างครับต่อไปเราขุดหลุมเสร็จแล้วครับเราก็นำไก่ไปฌาปนกิจ เผาจริงแล้วเผาหลอกปึ๊บ เล่นเองชงเองกูคณะมันจะเอียงไหมลูกพี่ แล้วก็ยังไงต่อ <laughs> ลูกพี่
เอาปี๊
ปี๊บ
บมาค่อยๆครอบ
ค่อยๆครอบนะครับ ระวังมันเจ็บนะครับปึ๊บแล้วก็โปะนะครับ
ปิดรู
ปิดรูไม่ให้ไก่ออกนะครับ ถ้าไก่ออกมานี่ก็แสดงว่าไก่ยังไม่ตายเนี่ยอร่อยตรงที่ดินนี่แหละ <laughs> ยังไม่มาช่วยกูอีก โทษทีพี่
โอ้ยอะไรติดหน้านี่โอ้ย
โอ้โห ไม่มีอะไรมาล้างพี่เยอะเลอะเทอะแล้วไปแล้ว
ไม่ มันมีอะไรติดหน้าพี่เนี่ยโอ้ย
ไปใหญ่ลูกพี่
ไปเอาฟางมาพี่
ได้ครับผม ก่อนจะได้กิน ไม่เป็นไรเราเมคหน้าด้วยโคลนถ้าเอาแกะไม่ได้ก็เราเอาแพะมาครับ มีเติมมาให้พี่เติมบ้างสิ ยังไม่เอาไฟมาจุดอีกไฟแช็กครับไฟแช็กยังอีกพี่ไม่ต้องเอาผมมาทำพี่ทำเองก็ได้นะเรื่องเอาไว้ผมลำบากเขาอีกเอาไงต่อลูกพี่
ไม่
ต่อไปเป็นการรอครับ นั่งรอเหี้ยกูเมื่อยจริง ขาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะเข้าโรงพยาบาลต้องอุ้มไปอีก มานั่งทำพี่อะไรร้อนจริงๆนั่งใกล้ไฟแหมถ้ามีหลอดนี่กูดูดแล้วนะเนี่ยควันเยอะหาเรื่องอย่างเงี้ยหาเรื่องอย่างเงี้ย แล้วกูจะเดินทำเหี้ยอะไรเนี่ยวนอยู่นั่นแหละโอ้ ร้อนนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลำบากจริง ของกินไปซื้อในตลาดได้กินไม่ได้ต้องมานั่งอบฟางอีกกู กดติดตาม YouTube ผมก็ HDTV กด Subscribe ใบมะกรูดใส่มะนาวใส่น้ำปลาด้วยกดกระดิ่งติดตาม EP แรกดัง EP ต่อไปต้องดังกว่านี้นะครับกดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่าง กดตามด้วยนะครับอันนี้ไก่อบฟางในสูตรนี้ไม่เคยกินที่ไหนเลยอร่อยก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์น้ำพริกน้องพรนะครับน้ำจิ้มไก่ตาน้องพรน้ำจิ้มซีฟู้ดตาน้องพรอร่อยอร่อยตอนนี้รอไก่สุกนะครับแป๊บนึงต่อไปก็เป็นถึงเวลาที่เราจะเอาไก่ออกครับยังไม่มาช่วยอีกทีมงานมาลูกพี่แหละน้องมา
ใคร
น้องแจง
ไหนเอาอะไรมาเอาอะไรมา
เอาคาดดีกว่าครับผมคาดไม่ถึงตึงตึงเจอใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะครับตอนนี้ดูนะครับ ไก่จะออกมาเป็นยังไงเปิดแล้วนะครับท่านผู้ชม1 2 3ไป โอ้โห สุดยอด ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ไหม้เลยอ่ะ อร่อยขอยืมหน่อยครับพี่โชเล่ตุงตุง สุดยอดเลยนะครับดูไก่ครับ ทีหลังก็ไม่ต้องให้ผมมานะพี่ทำเองไปเลย
ว้าย
โอ้โห ทีมงานและแดนเซอร์สวยสุดยอดเลยนะครับโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวง้อขั้นตอนต่อไปไปดูการขั้นตอนหั่นแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มอร่อยๆของน้องพรนะครับต่อไปก็เป็นการขั้นตอนการเอาไก่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าสุกหรือไม่สุกนะครับถ้าอยากให้สุกก็เลยวันพฤหัสไปก็จะเป็นสุกแล้วตุงตุงโจ้เล่นแม่งไปก่อนเอาแล้วนะครับ
โอ้สวย
ผ่านะครับปุ๊บผ่าอก โอ้โหมีดคมกริบเลยไส้เส้ยทะลัก
สงสัยผมต้องช่วยคุณแล้วล่ะ
นั่นแหละครับลูกพี่เชิญนะครับน้ำจิ้มสูตรซีฟู้ดของน้องพรนะครับสปอนเซอร์เราอันนี้น้ำจิ้มไก่นะครับ น้องพรนี่เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าห้างร้านค้าทั่วไปผมกินหมดแล้วครับ
อันนี้น้ำจิ้มน้องพรนะครับ ชนก่อนชนก่อน
ชน ไม่ทานแล้วลูกพี่อร่อยมากเลยน้ำจิ้ม
อร่อยครับ
โป๊ะ ติดตาม EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ รสชาตินี่อร่อยอร่อยอย่าลืมกดครับ subscribe ใบมะกรูดอะไรก็กดกระดิ่งติดตามช่องของ
HDTV Channel
HDTV อันนี้เราเพิ่งเทปแรกนะครับก็ยังติดขัดไปหน่อยเราดูเทปต่อไปจะเร็วนี้ กดครับ subscribe เยอะ EP หน้าจะเป็นปูอลาสก้าหรือว่ากุ้งล็อบสเตอร์นะครับ กดติดตามชมขอขอบคุณน้ำพริกน้องพรนะครับอีกรอบหนึ่ง
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับกับน้ำจิ้มไก่นะครับนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับที่
แล้วก็น้ำจิ้มไก่
บิ๊กซีนะครับแล้วก็โลตัสไม่มีแล้ว
ตามเซเว่น ตรงจุนโจ้แต่พี่จะพูดทำไมเนี่ย
เซเว่น
ครับผม
ไม่มีครับ
แต่
ตามร้านค้าทั่วไปแต่ต่อไปก็จะขึ้นห้างใหญ่ๆ
ครับผม ครับผม
นะครับติดตามกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ก็ติดตาม EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ บาย โจโจ